ครับ วันนี้เฮามาแต่งค่าวปี๋ใหม่เมืองต่อนะครับ ก็คือปี๋ใหม่เมือง 57 เนี่ยนะครับ ปี๋สง่าเนี่ยนะครับ ตะวาก็ได้ไปนึ่งบทอะนะ นึ่งบทก็ 3 บาทนะครับ เฮาจะแต่งไปวันละบทนะครับ ก็คือวันละ 3 บาทนะครับ ก็เรื่องราวสะปะก็เอามาอู้มาเขียนกั๋นนะครับ ก็มันจะเป๋นอย่างใดก็ยังบ่ฮู้เตื้อนะครับ ก็เขียนไปเรื่อยๆ นะครับ ตะวาก็ได้ไปนึ่งบทนะฮะ ก็ 3 บาทนะครับ ปี๋ใหม่เมือง เอี้ยงมาเติงแล้ว ปี้แก้วน้องแก้ว ขอเจิญเกียมตั๋ว ปี๋สง่าเปิ้นว่าน่ากั๋ว อย่าเมามัวเดินทัวร์ม่วนเล่น ผู้สังขารเกยผ่านด่านเต้น 13 ยืดเอ็นต๋อนเจ๊านะครับ ฉันทลักษณ์มันก็เป๋นอย่างเอี้ยนะครับ มันจะมีบาทหัวจั่วนะครับ บาทแรกนี่นะครับ บาทหัวจั่วนะครับ บาทก้อมนะครับ บาทค่าวก้อมเนี่ยนะครับ บาทสลัดขึ้นนะครับ หันก่อครับ บาทสลัดขึ้นนะครับ ก็คือหางมันจะสลัดขึ้นเสียงตรีนะครับ บาทสลัดลงนะครับ ทีนี้บาทสลัดลงมันก็จะ หางมันก็จะสลัดลงมานะครับ ในเสียงสามัญนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต่อด้วยบาทก้อมแถมเนี่ย บาทสลัดขึ้นนะ บาทสลัดลงเนี่ย มันก็จะเอี้ย มีค่าวมันมีสามบาทนะครับ ตี้จะต่อกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ เฮามาต่อเลยนะฮะ วันละบาทนะครับ เฮามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ ต๋อนเจ๊านะครับ ทีนี้มันจะต้องสัมผัสกับตั๋วนี้นะครับ เจ๊า มันต้องเต๊า เต๊านะครับ เท้า เต๊า อย่างนี้นะครับ มันจะต้องเป๋นเสียงตรีนะครับ ตั๋วสัมผัสเนี่ยนะครับ หันก่อครับ แล้วมาตี้สำคัญตี้สุดก็คือตั๋ววรรคตี้สามนี่นะครับ มันจะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ เพื่อเอาไปจ๊อยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป๋นฉันทลักษณ์แบบโบราณนะครับ โบราณก็คือค่าวหงส์หิน ค่าวสี่บทนะครับ ถ้าเป๋นแบบอื่นเปิ้นจะเขียน บ่เขียนอย่างอี้ก็ได้นะครับ เฮาก็บ่ว่ากั๋นนะฮะ เรื่องค่าวนะครับ เพราะว่ามันจะเขียนอย่างใดก็ได้นะครับ แต่ตี้ผมเขียนนี่มันเป๋นฉันทลักษณ์ของค่าวหงส์หินและค่าวสี่บทนะครับ วรรคแรกเนี่ย หันก่อ จะต้องลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญนะครับ มาวรรคตี้สองก็เสียงตรีนะครับ หันก่อ วรรคตี้สามก็คือ เสียงโทพิเศษนะครับ แล้วมาลงสามัญนะครับ ในตั๋วรองสุดท้ายนี่ ในค่าวหงส์หินนะ เปิ้นก็จะเสียงจัตวาสามัญ เสียงตรีสั้นนะครับ ในค่าวสี่บทเปิ้นก็จะเป๋น ค่าวสี่บทก็จะมีจัตวากับสามัญเต้าอั้นนะ มันก็จะเอี้ยนะครับ อันนี้คือจะเขียนในแนวของค่าวสองแบบนี้เต้าอั้นนะครับ ต่อไปก็คือบาทก้อม บาทก้อมกับบาทค่าวก้อมนะ หันก่อครับ 14 เลื่อนวันสุขสันต์ ต้องเต๊าต๋อนตี 5 รอกอย หันก่อครับ ในฉันทลักษณ์บาทก้อมก็คือค่าวก้อม หันก่อฮะ ฮ้องนะครับ เสียงตรีนะครับ เนี่ย ข้อสำคัญที่สุดเนี่ย จะต้องใส่เสียงตรีนะครับ ถ้าจะเป๋นเสียงอื่นได้ไหม บางอื่นเปิ้นก็เอาโทพิเศษก็ได้ เอาจัตวาก็ได้อะนะ มันบางฉันทลักษณ์นะครับ เปิ้นก็บ่ได้เน้นในตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ต้องเน้นนะครับ จัตวานะครับ ท้ายวรรคตี้สอง จัตวานะครับ ถ้าบ่อั้นมันก็คงบ่เป๋นค่าวนะครับ จุดเน้นสำคัญเนี่ย สอยนี่นะครับ ค่าวบ่ทบฮีตฮอยฮะ ฮอยนี่มันเสียงสามัญนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาลงโทพิเศษนะครับ หันก่อ มันจะต้องขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมา ตี๋ปิ๊บโห่ฮ้อง ตี๋ก๊องไล่สอย บ่ทบฮีตฮอย โบราณว่าอั้นนะครับ ในบาทสลัดขึ้น หันก่อครับ สร้างพ่องเตี้ยงคืนนะครับ เตี้ยงคืน เสียงสามัญนะฮะ เสียงสามัญนะฮะ นับขืนอยู่หั้นนะครับ หั้นเสียงโทพิเศษนะฮะ ต้องมาสัมผัสท้ายกับตั๋วนี้นะครับ มันจะต้องเป๋นลักษณะอี้ตลอดนะครับ เคาท์ดาวน์ลั่นก่อนจุดพลุนะครับ เคาท์ดาวน์ลั่นเสียงสามัญนะครับ แล้วมาขึ้นจบด้วยเสียงตรีเนี่ยนะครับ ตรีสั้นนะครับ พลุนะครับ พลุ เอามาแปลเป๋นปริวรรตเลยนะครับ ในอย่างเฮาจะเขียนอย่างอี้มันก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับ ในก๋านตี้จะหื้อคนอื่นได้อ่านตวยเนี่ยนะ มันยากลำบากนะครับ อ่าน เพราะภาษาล้านนานั้นคนฮู้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องปริวรรตภาษานะครับ หื้อออกมาในรูปแบบเอาภาษาไทยเนี่ยมาเขียนนะครับ ในปี๋ 28 แล้วมันมีข้อตกลงอยู่ หื้อมีได้อยู่สามแบบนะครับ ก็คือแบบตี้นึ่งนะครับ ก็คือเปิ้นจะเอาไว้เขียนหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญโบราณตี้พับสาใบลานนะฮะ อันนั้นเฮาบ่ยุ่งเกี่ยวแล้วครับ แบบตี้สองก็คือก๋านยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบ ปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนาเนี่ย แล้วประกอบกำขึ้นมาแบบภาษาไทยเหมือนกั๋นนะครับ ประกอบกำขึ้นมาแล้วปั๊บ อันนี้ก็มีแบบสองนี่ก็ยังมีข้อจุดอ่อนจุดด้อยอยู่ แล้วก็คือคนทั่วไปบ่สามารถที่จะอ่านได้นะครับ ถ้าอ่านเข้าไปแล้วบ่ฮู้ภาษาล้านนาแล้ว ภาษามันเพี้ยนนะครับ ทีนี้ครับผมบ่อู้เถิงแล้ว เอาอู้เถิงแบบตี้สามนี่เลยนะครับ ก๋านปริวรรตแบบตี้สามก็คือก๋านฟังนะครับ ภาษาล้านนาเปิ้นเขียนตางบนปู้นนะครับ เขียนเรียบร้อยแล้ว เอาภาษาไทยนะมาเขียนนะ ฟังเรียบร้อยแล้วเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ สะกดไปต๋ามนั้นนะครับ รากศัพท์จะออกมาบ่งาม บ่สวยงามใดๆ ก็บ่เป๋นหยังนะครับ เอาเสียงนะ หื้อคนทั่วไปได้อ่าน หื้อได้เสียงนะครับ คือหลักก๋านคือเป๋นอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ มันก็มีจุดอ่อนนะฮะ จุดด้อย จุดอ่อน จุดข้อจ๋ำกัดนะครับ เพราะว่าในภาษาไทยกับภาษาล้านนามันก๋านผันเสียงมันบ่เหมือนกั๋นนะ เพราะฉะนั้นก๋านประกอบกำขึ้นมาแล้วเนี่ย เสียงวรรณยุกต์มันบ่ตัดกั๋นนะครับ มันบ่ตัดกั๋น มันบ่ตัดกั๋นนะครับ ผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอตี้แนบมาแล้วนะ เรื่องข้อจ๋ำกัดนะฮะ ลองเอาไปเปิดดูนะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเลยนะครับ อู้ไปจุดอ่อนไปอธิบายไปนะครับ 14 เลื่อนวัน นี่มัน 10 นะ เสียงเอกนะ โอ้ อันนี้เอาอ่านแบบไทยแล้วนะครับ เอาภาษาไทยเขียนอ่านแบบไทยนะครับ เขียนแบบไทยอ่านแบบไทย บ่ใจ้อ่านแบบเมืองนะฮะ ถ้าแอมอ่านแบบเมืองปริวรรตแบบสองนี่เปิ้นก็อ่าน 10 นะครับ อย่างนี้นะ อ่าน 10 นะครับ แต่อันนี้เฮาอ่านแบบไทยนะครับ อ่านแบบไทย เพราะว่าเฮาเขียนหื้อคนทั่วไปได้อ่านนะครับ เอา 10 นะครับ หื้อสะกดหื้อได้เป๋น 10 อะครับ 10 มันต้องเอี้ยนะครับ 10 นะ ใส่ไม้จัตวานะครับ 14 เลื่อน เลื่อนมันตรงกั๋น วันมันตรงกั๋นก็เขียนไปนะครับ เลื่อนวัน อันเนี้ยคือภาษาไทยมาเขียนนะครับ สุขสันต์นะครับ สุขสันต์ อันนี้มันตรงนะครับ สุขสันต์เนี่ย สุขสันต์ ต้องเต๊านะครับ ต้อง ได้ยินเสียงต้องแล้วนะครับ ต้องมันต้องตอเต่านะครับ ต้องนะครับ ตอง ตอง ต้อง ต้องนะครับ ต้อง ต้องเต๊านะครับ เต๊าแล้วเสียงมันต้องตอเต่าครับ เต๊านะครับ เสียงตรีนะครับ ใจ๊ไม้ตรีนะครับ เต้า เต่า เต้า เต๊า นี่คือก๋านผันเสียงในภาษาไทยนะครับ เต้า เต่า เต้า เต๊า เต๋านะ เปิ้นบ่มี เต้า เปิ้นบ่มีนะครับ ในภาษาไทยเปิ้นบ่มีเต้านะครับ ต้องเต๊า เปิ้นบ่มีโทพิเศษนะครับ ในภาษาไทยนะครับ ทีนี้เฮาจะอู้ไปเจอโทพิเศษแล้วก็จะอู้ ต๋อน ได้ยินเสียงต๋อนนะครับ ต๋อนนะครับ ใส่ไม้จัตวา ต๋อนตี๋ ตี๋ก็ใส่ไม้จัตวา หื้อมันเป๋นตี๋นะครับ ห้า เจอโทพิเศษแล้วครับ เจ้าปัญหานะครับ ตั๋วห้านี่นะครับ หันก่อ ถ้าตั๋วหะเจอไม้ขอจ๊างไปเนี่ย มันก็จะเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ อักษรสูงเนี่ยนะครับ ไอ้ตั๋วหอหีบ ไอ้หอหีบเนี่ย โดนไม้โทเข้าไป มันได้แค่โทปกตินะครับ หันก่อ ในระบบภาษาไทยนะครับ เพราะว่ามันบ่เต้ากั๋นนะครับ มันบ่เต้ากั๋นนะ เพราะฉะนั้นนะ เมื่อเฮาเอาภาษาไทยมาเขียนแล้วจะหื้อเป๋นห้า โดยปู๊น ปู๊น ปู๊น บ่มีตางเลยนะครับ เพราะว่าในภาษาไทยเปิ้นมีวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับ เปิ้นก็อ่านได้แค่ห้านะครับ ห้า จะไปห้า เฮาจะอ่านแบบเมืองเปิบไปหื้อเป๋นห้าโดยบน ปู๊นบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาเขียนหื้อคนอื่นเปิ้นอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องนึกไว้นะครับว่า เอ๊ะ จะเขียนอย่างไรนะครับ ผมเลยเอาจุดประดับไว้นะครับ หื้อประกอบกำไว้ว่า อ๋อ นี่นะครับ วรรณยุกต์โทพิเศษของผมแล้วนะครับ อันนี้ตั๋วนี้นะ ถ้าประกอบกับไม้ เลขไม้โทเนี่ยนะฮะ ก็คือต้องอ่านห้า ตวยบนปู๊นๆ นะครับ อย่างเงี้ยเป๋นวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับ ห้า นะครับ อันนี้เหรอ อันนี้เต้านะครับ บ่เต้าเหรอ บ่เต้าเนี่ยแหละ บ่เต้าใส่จุด หันก่อ มันได้ตึงเต้า ตึงเต้านะครับ ตึงเต้า หันก่อ ได้หมดนะครับ หันก่อ เต้า ต๋อนตี 5 ลอ นะครับ ลอ อันนี้ความจริงมันก็รอเรือนะครับ ลอ ลอ ส่วนมากเปิ้นบ่ลั่นลิ้นนะครับ ในภาษาเหนือ จะลอลิงหรือรอเรือก็ได้นะครับ จะเขียนแล้วแต่นะครับ ลอกอย ลอ ในภาษาไทยพวกอาจจะรอ รอนะครับ รอคอย อะไรนั่น รอคอย ในภาษาในมันลอกอย รอ รอก่อน รอก่อน มันสระอ ลอลิงนะครับ ลอกอยนะครับ ลอกอยนะครับ มันได้ยินเสียงกอยแล้วมันต้องกอไก่แล้วครับ กอย ลอกอย ลอกอย เห็นไหมครับ ตี๋ ตี๋นะครับ ตี๋มันก็ต้องใส่ไม้จัตวาแล้วครับ ตี๋ ปิ๊บนะครับ ตี๋ปิ๊บ ได้ยินเสียงปิ๊บนะ มันต้องปอปาแหละครับ ปอปา ปิ๊บมา เสียงตีกับไม้ตีแหละครับ เพราะว่าปอปาเนี่ย ตอเต่าปอปาเนี่ยเป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นผันได้กู้เสียงนะครับ ก จ ด ต ด ต บ ป อ นะครับ มีอยู่เก้าตั๋วนะครับ ตี๋ปิ๊บ โห่ โห่ฮ้องนะครับ ได้ยินเสียงฮ้องแล้วครับ มันก็ต้องเอาตั๋วฮอนกฮูกนะครับ เสียงตี๋นะครับ ฮ้องนะครับ ตี๋ ตี๋ก๊องนะครับ ได้ยินเสียงก๊อง ก๊องแล้วมันก็ต้องตั๋วกอไก่นะครับ ก๊อง ก๊องเสียงตีนะครับ ก็ใจ๊ไม้ตี กอไก่เป๋นอักษรกลางนะครับ ไล่ ไล่สอย ไล่สอย ไล่สอยนี่มันตรงกัน บ่า บ่าทบนะครับ อันนี้มันบ่าทบนะครับ เห็นไหมครับ มันบ่าทบนะครับ บ่าทบก็ใส่ไม้จัตวาไปหน่อยนะครับ บ่าทบ ฮีดฮอย ฮีด ฮีด ได้ยินเสียงฮีดแล้วก็มันต้องฮอนกฮูกนะครับ ฮีด ฮีดฮอย ฮีดฮอย บัวลาน โบราณนะครับ โบราณ โบฮาน โบราณ มันก็ต้องอ่านโบราณอยู่ดีอะ โบราณนะครับ เพราะว่ามันเป๋นภาษาบาลี บาลีเปิ้นเขียนอี้มันก็อ่านเป๋นโบราณนะครับ โบราณว่า ว่าอั้นนะครับ อั้นเสียงโทพิเศษแถมแล้วนะครับ ถ้ามันเฮาบ่มีอะหยังกำกับมันก็อ่านอั้นนะครับ อั้น คนทั่วไปนะ หมายถึงว่าคนทั่วไปนะครับ คนทั่วไปเปิ้นมาอ่าน มันก็จะ มัน มันคนละเสียงนะครับ อั้น อย่างเอี้ยบังคับหมดเลยนะ เป๋นไทย จีน ฝรั่ง มังค่า มาอ่านต้องอ่านอั้นนะครับ อั้น เพราะฉะนั้นเขียนแบบนี้นี่ บังคับเลยนะครับ ว่าใผลุกตี้ไหนมาอ่านปั๊บนี่มันจะได้สำเนียงล้านนาเลยนะครับ ได้สำเนียงล้านนาเลยนะครับ อ่านไปแบบฉบับภาษาไทยนะครับ แต่ก็ยังว่ามันก็มีข้อยกเว้นอยู่หลายอย่างนะครับ เรื่องยอยักษ์ ตั๋วยอหรือมีจุดเนี่ย มันก็ต้องอ่าน มันจะเป๋นข้อยกเว้นนะครับ สร้างนะครับ มาเจอโทพิเศษแล้วครับ สร้างนะครับ ใส่จุด พ่อง พ่อง พ่องนี่เขียนได้หลายแบบนะครับ ตั๋วนี้ถ้าจะเป๋นอี้มันก็พ่องอย่างอี้นะครับ แต่สมมติว่าอันนี้มันเป๋นกำไทยแล้ว เฮาฟังแล้วเฮาบ่เกี่ยวกับ พอสำเภาแล้วครับ จะเขียนแบบอี้ก็ได้นะครับ หรือจะเขียนแบบเอาตั๋วพอพานมาเขียนก็พ่องนะครับ มาเสียงโทนะครับ พ่อง สร้างพ่อง เตี้ยงนะครับ ได้ยินเสียงเตี้ยงแล้วครับ เตี้ยง เสียงโทนะครับ เตียง เตี่ยง เตี้ยงนะครับ เตี้ยงคืนนะครับ เตี้ยงคืนนะ คืนในภาษาไทยเปิ้นก็เขียนอี้นะ คืนนะครับ นับ นับขืน นับขืนอยู่ เจอยอยักษ์แล้วนะครับ อย เป๋น อย นะครับ อันนี้ก็อยู่นะฮะ อ่าน อย นี่อ่านเป๋นออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ แต่ถ้าจะเป๋นยอโดดๆ อี้ ต้องอ่านว่ายัง อย่างนี้นะ ยังเย็น ยัง ยิน อย่างหมดนั่นนะครับ เยอะแยะนะครับ ถ้าเป๋นยอโดดๆ นี่ต้องออกเสียงยอนะครับ อยู่หั้นนะครับ หั้น เสียงโทพิเศษทำแล้วนะครับ หั้นนะครับ จุดประดับไว้นะครับ อย่างนี้นะ อันนี้มันคือแบบสไตล์ของผมนะครับ ใผจะเอาไปใจ๊ผมก็บ่ได้หวงห้ามนะครับ บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เคาท์ดาวน์นะครับ เคาท์ดาวน์นะครับ อันนี้มันเป๋นภาษาฝรั่งนะ เคาท์ดาวน์นะครับ ใผก็ฮู้จักนะครับ เคาท์ดาวน์นะครับ เคาท์ดาวน์นะครับ เป๋นภาษาฝรั่งนะ เคาท์ดาวน์ลันนะครับ ลัน เคาท์ลันก่อน จุดนะครับ จุด จุดพลุนะครับ ความจริงนะ เปิ้นเอาตั๋วพระนี่เขียนนะครับ ตั๋วพระเขียนนะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาไทย เฮาเอาอย่างอี้ก็ได้นะ พลุนะครับ พลุ อย่างอี้นะครับ ได้แล้วนะครับ วันนี้ 3 บาท หนึ่งบทนะครับ เอาไปต่อแล้วนะครับ หันก่อครับ วันละบทนะครับ วันละบท หันก่อครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงเรื่องจ๊อยกั๋นละนะครับ ทีนี้เฮาจะจ๊อย มันแบบนี้เฮาจะจ๊อยได้หลายทำนองนะครับ แล้วแต่จะชอบนะครับ ทีนี้เอาโก่งเหียวบงก่อนนะครับ โก่งเหียวบงนะ โก่งเหียวบงก็คือ หันก่อครับ ท่านจะหันแล้วนะ ลักษณะค่าวยาวอี้นะครับ เจ็ดกำเตียว เจ็ดกำเหลียวนะครับ สามกำเหลียว เจ็ดกำเตียวนะฮะ เจ็ด เฮามาดูอันบนว่ามันจะงงนะครับ ดูอันลุ่มนะ เจ็ดกำนะครับ หนึ่งนะครับ หันก่อ สอง สามนะฮะ อันนี้คือห้ากำเนี่ยมันรวมเป๋นกำเดียวกั๋นนะ หนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เนี่ย อันนี้เจ็ดกำเตียวนะครับ เจ็ดกำเตียว เจ็ดกำเตียวนะครับ อันนี้เจ็ดกำเตียวนะครับ อันบนนี่ก็เลยเหมือนกั๋นนะ เพราะว่าอันมันเป๋นหัวจั่วแล้ว อันมันก็เลย อันนี้มันเป๋นสี่กำอะ ความจริงมันต้องเป๋นสองกำ เหมือนตรงนี้นะครับ ตรงไอ้ค่าวบาทลงนะ มัน พอนี้มันเป๋นบาทจั่วหน้า มันก็เป๋นสี่กำนะครับ นั่นก็ถือว่าเป๋นกำเดียวกั๋นนะ ไอ้ตั๋วนี้นะฮะ หันก่อครับ คือสีม่วงๆ นี่ก็เจ็ดกำเตียวก็ธรรมดานะครับ ก็ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ธรรมดา พอมาตั๋วสีแดงๆ นี่มัน เขาเรียกว่าจะเลี้ยวนะ สามกำเหลียวคือ เหลียวก็เหลียวก็คือ เสียงมันจะเบนออกไปจากเมเจอร์นะครับ มันก็คือไมเนอร์นะครับ มันเป๋นไมเนอร์ มันก็จะทำหื้อมันเพราะนะครับ แต่เวลาจ๊อยเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะรวมเอานี่เข้าหากั๋นนะครับ ไอ้รวมตรงนี้เข้าหากั๋นเพื่อมันเสมือนว่านะครับ เสมือนว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ มันจะรวมเข้าด้วยกั๋นนะครับ เสมือนว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำหื้อก๋านจ๊อยแบบโก่งเหียบงนั้นเกิดความไพเราะนะครับ ทีนี้มาลองดูเนี่ยนะครับ ปี๋ใหม่เมืองเอี่ยงมาเติงแล้ว ปี้แก้วน้องแก้ว ขอเจิญเกียมตั๋ว ปี๋สง่า เปิ้นว่าน่ากลัว อย่าเมามัว เดินทั่วม่วนเล่น ผู้สังขารเกยผ่านด่านเต้น 13 ยืดเอ็นต๋อนเจ๊า 14 เลื่อนวัน สุขสันต์ต้องเต๊า ต๋อนตี 5 ลอก้อย ตี๋ปิ๊บโห่ฮ้อง ตี๋ก๊องไล่ซอย บ่ทบฮีตฮอย บัวลานว่าอั้น สังพ่องเตี้ยงคืนนับคืนอยู่หั้น เขาดาวล้านก่อนจุดพลุ ครับ วันพูกนี้เฮาจะมาต่อแถมบทนะครับ นึ่งบทนะ บทตี้ 3 นะ อันนี้มันได้ไปสองบทแล้วนะครับ